สวัสดีค่ะนักเรียนธรรมศึกษาท่านผู้ชม DMC ทั่วโลกทุกท่านพบกันเป็นประจำนะคะในรายการธรรมศึกษารายการดีๆที่นำเสนอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17:00 น.ค่ะวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนวิชาใหม่กันนั่นคือวิชาอนุพุทธประวัติอนุพุทธะก็หมายถึงบุคคลผู้ตรัสรู้ตามกล่าวคือเป็นบุคคลที่ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าโดยการได้สดับตรับฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วนำไปปฏิบัติตามจนสามารถตัดกิเลสอาสวะกลายเป็นพระอริยบุคคลนั่นเองค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนองค์แรกกันนั่นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะไปชมกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญผู้สนใจในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่าน วันนี้รายการธรรมศึกษาก็กลับมาพบกับทุกท่านเช่นเคยพร้อมกับอาตมาภาพพระมหาสมบัติธรรมทีโป
และอาตมาภาพพระมหาเอริธรรมปุณณธรรมโม
เราทั้งสองรูปก็มีเรื่องสนุกๆมาเล่าอีกแล้ว
เช่นเคย เช่นเคยครับอาจารย์ครับ
ครับผมวันนี้วิชาอะไรครับ
วิชาอนุพุทธประวัติครับ
ครับผมเป็นเกี่ยวกับ
ครับ เป็นเกี่ยวกับอนุพุทธประวัติก็คือประวัติของพระอสีติมหาเถระ80 รูปที่เป็นพระสงฆ์สาวกเป็นระดับพระมหาเถระผู้ใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อ๋อครับก็คือถ้าแปลตามรากศัพท์ก็คือผู้
ครับ
ตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าแต่ละรูป กว่าจะมาเป็นพระมหาเถระ ได้นั้นก็ต้องสร้างบารมีทั้งในอดีตเนี่ย หลายภพหลายชาติทีเดียว
ยาวนานครับอาจารย์สร้างมาแต่ละองค์เนี่ย
ใช่
ผ่านการสร้างบารมีผ่านการฝึกฝนตนเองมานับภพนับชาติไม่ถ้วน
ครับการสร้างบารมีการฝึกฝนตนเอง
นะครับ ฝึกฝนตนเองครับปรับปรุงนิสัยแก้ไขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ครับผม ครับ ก็ถือว่าเราจะได้มาศึกษาเพื่อที่จะเป็นต้นแบบในการสร้างบารมีของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับอาจารย์ครับจะได้เป็นเนติแบบแผน
ครับ
เป็นตัวอย่างของเราเป็นกำลังใจให้เราเจริญรอยตามท่านไปครับ
ครับผม บางท่าน มีจริตอัธยาศัยยังไงเมื่อได้ฟังแล้ว ชอบใจจริตอัธยาศัยของพระเถระรูปไหนซึ่งตรงกับตัวเอง ก็อาจจะตั้งความปรารถนาและก็สร้างบารมีไปอย่างท่าน
สามารถทำได้ครับใช่ครับอาจารย์
ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตำแหน่งของ ท่านหรือว่าตำแหน่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีตำแหน่งพระอสีติมหาสาวกไม่ว่าจะเป็นอัครสาวกซ้ายขวาหรือตำแหน่งเอตทัคคะด้านอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นของกลางใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ไม่ได้เจาะจงเฉพาะอย่างเช่น
ไม่ผูกขาดกับผู้ใดผู้หนึ่ง
ใช่ไม่ผูกขาดใช่ไหมครับ
ครับก็สามารถถ้าเราอยากเป็นแบบท่านได้ มั่งเนี่ยเราก็สามารถฝึกฝนตนเองแล้วก็ตั้งความปรารถนาเป็นไปได้เช่นกันครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งกลางๆ
ครับ
ทุกคนสามารถที่จะปรารถนาและก็สามารถที่จะเป็นอย่างนั้นได้ แต่เบื้องต้นเราก็ต้องมาศึกษาก่อนว่าท่านสร้างบารมีมายังไง
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ก็คงมาพูดถึงพระเถระ5รูปด้วยกัน
ครับมี5รูปก่อนวันนี้เราจะเริ่มทีละรูปเลยไหมครับอาจารย์
ครับผม
ครับ
วันนี้เราจะเริ่มรูปไหนก่อนครับอาจารย์
ก็คงต้องเป็น เบอร์หนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับในบรรดาพระอสีติมหาสาวกซึ่งเป็น สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงเนี่ยจะต้องกล่าวถึงท่านก่อนเป็นรูปที่หนึ่งเพราะว่าท่านนั้นได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งเสมอ
อ๋อครับ
น่าสนใจไหมครับว่า พระรูปไหนที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งตลอดกาลนะครับเรามาศึกษาประวัติท่านดูนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ครับพระองค์นี้ท่านชื่อพระอัญญาโกณฑัญญะครับ
ครับผมอ๋อ
ครับ
ท่านถือว่าเป็นพระเถระรูปแรกที่บรรลุธรรม
ใช่ครับเป็นเหมือน
และก็
พอเป็นพี่ทั้งหมดเลยในบรรดาสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ อืมครับผม
นะท่านก็ บวชก่อนใครนะครับบวชเป็นคนแรก แล้วก็ตรัสรู้ธรรมก็เป็นคนแรกนะครับ
ครับผม
ทีนี้มาศึกษากันดูนะครับว่าท่านประกอบเหตุมาอย่างไรจึงได้ตรัสรู้เร็วนะครับแล้วก็เป็นพระสงฆ์สาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา
ครับผม
นะครับ
ก็คงต้องเกริ่นถึงพระอีก4รูปซึ่งก็ถือว่าถ้าเล่าไปแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ในสมัยพุทธกาลเนี่ย
นั่น ครับท่านอยู่ในชุดเดียวกัน
อ๋อเรียกว่าปัญจวัคคีย์
นะอยู่ในชุดเดียวกันครับผม ครับผมใช่ครับเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5มีอยู่5รูปด้วยกันนะครับ
ครับ ก็มี ครับผม
ก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะแล้วก็พระอัสสชิครับ
ครับได้ข่าวว่าสมัย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านเป็นคนที่ทำนายลักษณะเป็นหนึ่งในพราหมณ์ที่ทำนายลักษณะด้วย
ใช่ครับพระอัญญาโกณฑัญญะอดีตชาติท่านเป็นพราหมณ์
ใช่ไหมครับ
ท่านเป็นหนึ่งใน8ท่านที่
อ๋อ
พระราชบิดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็น
ครับผม
ทารกอยู่พอประสูติได้5วันก็เชิญพราหมณ์มาถึง108ท่านแล้วก็คัดไว้8ท่านที่ว่าเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับอาจารย์นะครับ
ครับ อ๋อครับผม ครับ อ๋อ ก็ถือว่า
ครับ
แปดท่านนี้ต้องเก่งจริงๆ
นะฮะท่านก็เป็นระดับอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมีชื่อมีเสียงครับ
ต้องมี อืม ครับผม ครับ
แล้วก็พระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็เป็น1ใน8 ครับ
ครับ ได้ข่าวว่าท่านหนุ่มกว่าเพื่อนเลย
ครับท่านอายุน้อยที่สุดครับในบรรดา8ท่านนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ทั้ง7ท่านเนี่ยก็ตอนทำนายลักษณะก็ชู2นิ้ว
ครับ
ก็คือ ยังไม่มั่นใจนักว่า พระราชกุมารสิทธัตถะเนี่ยถ้าเกิดอยู่เป็นฆราวาสเนี่ยก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดออกบวชก็จะเป็นสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยชูนิ้วเดียวเลยครับอาจารย์
ครับผม
คือท่านมีปัญญามากท่านมีบุญมากท่านก็สามารถฟันธงได้
ครับ ครับ
มั่นใจเลยว่า ต้องออกบวชแน่นอน
ครับผม
ต้องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอนครับ
อ๋อแสดงว่า
นี่คือความ เป็นหนึ่งของท่าน
อืม
ใช่ไหมฮะชูนิ้วเดียวเลย
ครับผม ครับ
มั่นใจเลยนะครับครับผม
ครับนี่แสดงว่าบารมีท่านต้องเยอะจริงๆและถึงสามารถที่จะชี้ชัดลงไปว่าพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นผู้ที่จะเป็นศาสดาเอกของโลกเท่านั้น
ครับ
ถ้าชูสองนิ้วก็เหมือนกับ เป็นนี้สู้ๆใช่ไหมครับ
ทั้ง7 ท่าน
ครับผมแต่ว่าในความหมายของพราหมณ์
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือ ท่านะต้องมีท่าใช่ไหมครับ
ถ้าครับ
แต่ว่า ท่านเนี่ยไม่ต้องมีท่า
ไม่ต้องครับชูนิ้วเดียวเลยมั่นใจครับ
ครับ ชูนิ้วเดียวครับผมก็ถือว่าบารมีท่านต้องเยอะจริงๆ ก็ ช่วงหลังมาหลังจากที่ท่านทำนายลักษณะแล้วท่านก็คอยเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านก็ไปบอกลูกบอกหลานนะครับพราหมณ์ทั้ง 7คนเนี่ยพอกลับบ้านไปก็สั่งให้ลูกหลานเลยว่า
ครับ
ให้เตรียมตัวเลยนะเดี๋ยวเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพอท่านออกบวชเนี่ยให้ออกบวชตาม
ครับ ครับผม
แล้วส่วนตัวท่านโกณฑัญญะก็คือเนี่ยท่านก็เตรียมตัวเหมือนกัน
ครับ
เพราะตรงนั้นท่านยังเป็นเข้าสู่วัยหนุ่มอยู่
อ๋อยังหนุ่ม
ยังหนุ่มอยู่ท่านก็เตรียมตัวรอพอต่อมาพระเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวด
ครับ ครับ
ท่านก็ไปชวนลูกของพราหมณ์ทั้ง7ท่านให้บวชพร้อมกับตนแต่ลูกของ
ครับ
ทั้งพราหมณ์ทั้ง7คนเนี่ย3คนไม่ยอมออกบวชตาม
อ๋อ
ออกบวชแค่4คน
ครับ
รวมกับท่านด้วยก็เป็น5คน
ครับผม
ซึ่งเป็นเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5 ก็เลยพร้อมกันออกบวชเป็นพระในยุคนั้นนะครับ
ครับ อืมก็ตามอุปถากดูแลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่เสด็จออกจากมหาราชวังนะครับ
ใช่ครับตามหากันครับตอนแรกก็ตามหากันก่อนจนเจอ
แต่ อ๋อตามหาก่อน ครับ
พอเจอแล้วก็เข้าไปเสนอตัวว่าอยากจะเป็นอุปถากนะ
ครับ อ๋อครับผม
จะอุปถากดูแลบำรุงให้อย่างเงี้ย
ครับ
ให้พระองค์ปฏิบัติธรรมในเถิดพอตรัสรู้แล้วก็จะได้มาช่วยสอนพวกเราด้วย
อ๋อครับแต่ได้ข่าวว่าขนาดว่าท่านเนี่ยมีความมั่นใจในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเจ้าชายสิทธัตถะขนาดนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
พอมาลักยุคพอมาช่วงหลังๆก็เกิดลังเลใจเหมือนกันเพราะอะไรครับ
เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยการที่คนจะบำเพ็ญเพียรตรัสรู้เนี่ยเขาก็มองว่าเขาจะนิยมกันทำเขาเรียกว่า
ทุกขกิริยา
ทุกขกริยาใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือชอบทรมานตนเพราะฉะนั้นเป็นที่นิยมถ้าเกิดเห็นเจ้าช่วงนั้นชายสิทธัตถะก็ทรงบำเพ็ญทุกขกริยาใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับ เออครับ ครับใช่ครับ
อดอาหารไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งเหลือเท่าเมล็ดงา
อืม
จนพระวรกายของพระองค์น่ะสู้ผอม
ครับ
จนก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที
ครับ
นะ พวกปัญจวัคคีย์เห็นเนี่ยใช่เลยเนี่ยต้องแนวทางนี้เพราะว่ายุคนั้นเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ครับ อ๋อมีความเชื่ออย่างนั้น
มีความเชื่ออย่างนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่พอพระมหาสัตว์เปลี่ยนใจมา
ครับ ครับผม
เสวยพระกยาหารทำร่างกายให้แข็งแรง
ครับ
ปฏิบัติธรรมโดยใช้ทางสายกลาง
ครับไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกิน
นะครับ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปปัญจวัคคีย์ก็บอกอ้าวนี่ขนาด
อ๋อ
บำเพ็ญทุกขกริยาทรมานร่างกายแล้วเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุได้
ยังไม่บรรลุ อืม
แล้วถ้ามาฉันอาหารบำรุงกายให้แข็งแรงให้ปกติเหมือนคนทั่วไปเหมือนประชาชนแล้วเนี่ยจะบรรลุได้อย่างไร
ครับผม
ก็เลยเกิดความลังเลครับ
อันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยเกิดความลังเลว่าเอ๊ะ จะเป็นไปได้เหรอที่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้
ครับ
แต่เมื่อ ตัวเองตีตัวออกห่าง ไปอยู่ที่อื่นแล้วเนี่ยพอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุแล้ว แล้วพระพุทธองค์เสด็จไปโปรด ครับมีเหตุการณ์สำคัญยังไงบ้างครับ
มีเหตุการณ์สำคัญก็คือครับอาจารย์ตอนแรกเตรียมกันก่อนตั้งห้ารูปเนี่ยเตรียมว่านี่นะถ้าเกิดพระสมณโคดมมาเนี่ยเราจะไม่ทำการต้อนรับกันนะ
ครับ อ๋อครับ
ไม่ต้องลุกรับกราบไหว้ไม่ต้องเชื้อเชิญไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ครับ
แต่ด้วยเหตุการณ์สำคัญก็ตรงนี้ครับอาจารย์พอพระพุทธองค์เสด็จมาเนี่ย จากที่ว่าเตรียมกันว่าจะไม่ต้อนรับเนี่ยลืมหมดครับ
ครับผม
เพราะว่าด้วยรัศมีที่แผ่ด้วยความด้วยวรรณะที่ผ่องใส
อืม ครับ
นะครับคนบรรลุธรรมนะครับอาจารย์รัศมีมันออก
อ๋อครับผม
ผิวพรรณวรรณะผ่องใสสง่าดูแล้วมันน่าศรัทธาเลื่อมใสครับทำให้ลืมไปหมดครับลืมที่จะไม่คุยด้วยไม่ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
ศรัทธาเป็นมาดีเกิดศรัทธา
ก็เลย อ๋อเกิดศรัทธาขึ้น
ครับแค่เห็นก็ศรัทธาแล้วครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็น บารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ
ครับ
ใครได้เห็นก็จะเกิดความศรัทธาเลื่อมใส
ครับเพราะพระองค์เป็นกายลักษณะมหาบุรุษอยู่แล้วครับผม
ครับผม ครับรัศมีก็จะเปล่งปลั่งหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรม บทแรกคือธรรมจักรกับปวัตนสูตรใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์ ครับ
ครับใครบรรลุธรรมก่อนครับ
ครับก็วันนั้นเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน8 ใช่ไหมครับซึ่งเรียกว่าวันอาสาฬหบูชา
ครับผม อ๋อเหรอฮะครับ
นะครับเป็นวันอาสาฬหบูชาเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสปฐมเทศนา
ครับ
ซึ่งเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโปรด
ครับผม
ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ครับบรรลุพร้อมกันหมดไหมฮะ
พอ บรรลุ ตามขั้นลำดับไม่พร้อมกันไม่เท่ากัน
อ๋อครับผม
นะครับก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็บรรลุก่อนเป็นพระโสดาบัน
ครับ อืมครับผม
ครับพระโสดาบันส่วนอีก4ท่านก็ยังไม่บรรลุธรรม
ครับ
แต่พอหลังจากนั้นในแรม1ค่ำ นะครับเดือนที่8นั่นแหละเดือนแรม1ค่ำแรม2ค่ำแรม3ค่ำแรม4ค่ำทั้ง4 รูปเนี่ยก็บรรลุธรรมตามลำดับกันไป
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับผม
ครับผมคือห่างกันไป วันที่ 2วันที่3วันที่4ไป
วันหนึ่ง ครับผม
ครับผม
ก็ถือว่าท่านก็ได้บรรลุธรรมาภิสมัย ในพระพุทธศาสนาเหมือนกันทุกองค์แต่ว่าที่พิเศษคือพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยท่านบรรลุเป็นรูปแรกใช่ไหมครับ
เป็นรูปแรกครับเสร็จแล้วก็ออกบวชเลย
แล้วก็ ออกบวชพระพุทธเจ้าก็บวชให้
ด้วยเอหิ เป็นเอหิภิกขุปสัมปทาครับ
ครับ เป็นองค์แรกเหมือนกัน
องค์แรกในพระพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์สาวกรูปแรกนี่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งนะครับครับ
ครับผม ครับ ก็พระพุทธองค์ก็ตั้งนะเอตทัคคะให้ท่านเป็น พระภิกษุผู้เป็นเลิศในด้านรัตตัญญูใช่ไหมครับ
ครับ
คือเป็นภิกษุผู้รู้ราตรีนานหมายความว่า ได้รู้ได้เห็นนะได้ฟังได้ออกบวช คือได้อะไรก็ได้ก่อนเพื่อน
ครับ
ครับแล้วก็มีพรรษาการที่
ครับผม
มากกว่าเพื่อนฉะนั้นประวัติของท่านนี่คือปัจจุบันชาติพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งท่านถือว่าเป็นพระเถระ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่รู้ราตรีนานหรือว่ารู้ทุกสิ่งทุกอย่าง บรรลุธรรมเข้าถึงธรรมแล้วก็
ครับ
บวชก่อนเพื่อนนี้แสดงว่า ในอดีตชาตินี้ต้องสร้างบารมีมาเป็นพิเศษเลย
มีเหตุครับอาจารย์
ครับผม
ครับมาฟังดูเลยไหมครับว่ามีเหตุอย่างไรครับผม
ครับผม ครับ
ย้อนไปเมื่อสมัยพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าครับอาจารย์
ครับ
พระอัญญาโกณฑัญญะท่านเราก็เกิดมาใน ตระกูลคหบดีนะครับเป็นกุลบุตรในเมืองหงสวดีครับในยุคนั้นมนุษย์มีอายุ
ครับ ครับผม
ถึงแสนปี
อืม
นะครับมีอายุเยอะทีนี้พอพระปทุมุตตระ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็โปรดชาวเมือง นะครับเทศโปรด
ครับ
กุลบุตรหนุ่มเนี่ยอดีตพระอัญญาโกณฑัญญะท่านก็ไปฟังธรรมด้วย
ครับ
นะครับไปฟังธรรมแล้วเกิดความเลื่อมใส
อ๋อครับ
นะฮะเลื่อมใสก็เลยถวายผ้าหนึ่งคู่
ครับผม
ตัวเองมีผ้าชั้นเลิศนะฮะก็ถวายผ้าพอถวายผ้าเสร็จประกอบกับช่วงท้ายเนี่ยพระพุทธองค์ก็พระปทุมุตตระเนี่ยทรงแต่งตั้งภิกษุเป็นเลิศในด้านรัตตัญญูนะครับคือภิกษุท่านองค์นั้นท่านบวชก่อนแล้วก็ตรัสรู้ก่อนนะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ท่านเห็นท่านก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาครับอาจารย์รู้สึก อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
อืมชอบ
ชอบรู้สึกชอบอย่างนั้นอยากจะตรัสรู้ก่อนอยากจะบรรลุก่อนอยากจะบวชก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อัธยาศัยท่านเป็นแสดงว่าต้องเป็นคนชอบทำอะไรก่อนทำความดีก่อนนะครับท่านก็เลย
ครับผม
ตัดสินใจเลยถวายผ้าหนึ่งคู่
ครับ
ทีนี้ก็ ถ้าเราปรารถนาอยากจะบรรลุธรรมก่อนใครหรืออยากจะออกบวชก่อนใครเนี่ยถวายทานแค่นี้ไม่พอแน่นอนครับอาจารย์
ครับผม
ท่านก็เลย นิมนต์อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมพระสงฆ์สาวกนะแสนรูปนะทั้งหมดนะครับ
โอ้เยอะมากเลย
เยอะครับ
ครับ
ให้รับภัตตาหารที่บ้านของตนเองเป็นเวลาถึง7วัน
ครับผม ครับ
นะครับ ในระหว่าง7วันนั้นท่านก็ถวายภัตตาหารชั้นเลิศแล้วก็วันสุดท้ายท่านก็ถวายเปิดคลังผ้าทั้งหมดเลยครับอาจารย์
ครับผม
เพื่อที่จะถวายพระภิกษุทั้งหมดทั้งแสนรูป
โอ้โฮ
เอาไป
ครับ
ย้อมเอาไปตัดเป็นจีวรนั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็สร้างบารมีอย่างเงี้ยทำการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาจนหมดอายุขัยนะแสนปีแต่ก่อนสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตของท่านครับท่านได้ทำบุญพิเศษชนิดหนึ่งครับอาจารย์
ครับ อ๋อครับ
ครับทำอะไรอยากทราบไหมครับ
โอ้โฮอยากรู้มากเลยครับ
ครับ ท่านสร้างเขาเรียกว่ากำแพงใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
กำแพงซึ่ง
กำแพง
ประดับด้วยดวงแก้ว
อื้อฮือกำแพงแก้ว
แล้วก็ในกำแพงนั้นก็จะมีเป็นกำแพงแก้วแล้วก็
ครับ
ในกำแพงก็จะมีป้อมปราการ
ครับ
ล้อมรอบวัด
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ล้อมรอบวัดเลยเพื่อที่จะเป็นขอบให้วัดได้เป็นเอกเทศนะครับ
ครับผม
อย่างสวยงามนะครับกำแพงอย่างสวยงามนี่ก็คือเป็นบุญพิเศษของท่าน
ครับ
ท่านก็สร้างบารมีมาอย่างนี้อย่างเรื่อยครับอาจารย์
ครับผม
สร้างบารมีมาจนตลอดอายุท่านจนหมดอายุไข
ครับผม
แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดก็ 99,900 กัปก็สร้างบารมีมาอย่างเงี้ยตลอด
อืม ครับผม
นะครับทุกภพทุกชาติก็จะปรารถนาที่จะเป็นรัตตัญญูก็คือเป็นเลิศว่า
ครับ ทำบุญอะไรก็ปรารถนาอย่างนี้เลย
ขอ ปรารถนาที่อยากจะบรรลุธรรมก่อน
ครับ
บวชก่อนคนอื่นทั้งหมดครับ
ครับผม
นั่นแสดงว่าท่านต้องเป็นคนที่ตัดสินใจทำบุญก็ทำก่อนเช่นกัน
ครับผม
เพราะมีอัธยาศัยอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับอันนี้คืออดีตชาติซึ่งท่านเกิดมาในสมัยของพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
อ๋ออันนี้คือชาติหนึ่งซึ่งท่านเกิดมาแล้วได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้เห็นพระสาวกรูปหนึ่งซึ่งถูกอัธยาศัย ก็คือพระสาวกรูปนี้
ครับ
ท่านได้บวชก่อนเพื่อนได้เข้าถึงธรรมก่อนเพื่อน
ครับ ได้รับการยกย่องจาก
ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย
ครับกับประทุ
ก็เมื่อเห็นแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ ก็เหมือนกับพวกเราในยุคสมัยนี้ถ้าท่านใดส่วนใหญ่ก็คืออยากจะได้อะไรก็อยากจะได้ก่อนเพื่อนอยู่แล้ว
อ้าวแน่นอนครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาทำบุญเป็นยังไงครับ
ครับ บางทีทำสุดท้าย
อ๋อครับเวลาทำบุญมักจะทำเป็นคนสุดท้าย
ครับ
แต่ว่าเวลาอยากจะได้อะไรเนี่ยอยากจะได้เป็นคนแรกมันก็สวนทางกัน
นะ ครับ
ฉะนั้นเวลาจะได้อะไรมันก็เลยได้คนสุดท้าย
สุดท้าย
หรือไม่ก็ท้ายๆนี่แหละครับฉะนั้นทุกคนเมื่อปรารถนาอยากจะได้อะไรเป็นคนแรกเวลาทำบุญต้องตุลิตังตุลิตัง
ครับ ทำก่อน
ต้องรีบทำก่อน
ครับผม
ครับผมชอบใจอยู่อย่างหนึ่งคือสมัยของพระปทุมุตตระเนี่ย
ครับ
มีพระถึงแสนรูปใช่ไหมครับ
แสนรูปครับ
และท่านก็ทำบุญกับพระแสนรูปเนี่ย
ครับ
อย่างคุ้มค่าเลยถวายจีวรถึงแสนแสนผืน
ครับ ครับ
อาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าต้องเตรียมเผื่อด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ สร้างกำแพงแก้วล้อมรอบพระ เจดีย์
ครับ
ซึ่งเป็นที่บรรจุพระอธิธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรม
ด้วยครับ
ครับผม
ล้อมวัดด้วยล้อมเจดีย์ด้วยครับ
ก็ ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษซึ่งในยุคสมัยนี้ไม่ใช่ว่าเราจะทำบุญกับพระเป็นแสนนี้ได้ง่ายๆ
โอ้หายากนะครับอาจารย์
ครับ แต่ถ้าใครได้ทำนี่ถือว่าเป็นโอ้โหเป็นบุญญาลาภที่
ครับลองคิดดูสิครับเราจะใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีกว่าที่จะทำบุญได้เป็นแสนรูปนะครับไม่ใช่ง่ายนะครับ
ถือว่าเป็น ครับผม ครับ
ครับ
ก็นี่ถือว่าผมถึงว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยทีเดียว
จริง ครับ
ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว เกียรติประวัติของท่านที่ทำบุญก่อนทำบุญเร็วเนี่ยไม่หมดแต่เพียงแค่ชาติของพระปทุมุตระนะครับ
ครับ อ๋อมีอีกเหรอครับ
ยังมีทุกภพทุกชาตินะครับแต่ที่เด่นๆก็ยังมีอยู่อีกชาติหนึ่ง
ครับ อ๋อครับผม
ในสมัยของพระเจ้าวิปัสสี
ครับงั้นก็โยมก็คงจะได้ฟังต่อไป
ครับผม ครับ
ครับ เรียนธรรมนำชีวีมีสุข เรียนสนุกไร้ทุกข์สุขเกษม เรียนอื่นหมื่นใดไม่ปรีเปรม อิ่มเอมทุกทีที่เรียนธรรม ขอเชิญท่านผู้ชมและนักเรียนธรรมศึกษาทุกท่าน ตลอดจนผู้ที่สนใจใฝ่รู้ธรรม ได้ติดตามชมรายการธรรมศึกษา รายการที่จะไขปริศนาธรรม นำความรู้อันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งตรงถึงบ้านท่านออกอากาศทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียว ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16:30 น.ถึง 17 น.
ก็ในสมัยพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านก็เกิด ในตระกูลกุดุมพี
ครับ
ก็คือในบ้าน ชื่อรามคามนะครับ
ครับผม
ใกล้ประตูเมืองพันธุมดี นะครับ ก็คือท่านเกิดมาในยุคนั้นที่ระบุชื่อละท่านชื่อว่ามหาการ
ครับ
มีน้องชื่อจุลการ
ครับ
ทีนี้อัธยาศัยเนื่องจากท่านปลูกฝังมานานทุกภพทุกชาติมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะครับอาจารย์ก็คือมีอัธยาศัยทำบุญคือเป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะครับทำบุญก็ทำก่อนนะฮะไม่รอเวลา
ครับ ครับ อ๋อครับ
ตัดสินใจจะทำบุญแล้วทำเลย
ครับ
ในชาตินี้เหมือนกันท่านเป็นพี่ชายชื่อมหาการ
ครับ
มีน้องชายชื่อจุลการ
ครับ
ทีนี้พอฟังธรรมของพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาอีกเช่นเดิมนะครับ
ครับ
ด้วยการที่สั่งสมมาเนี่ยก็จะศรัทธาง่ายทีนี้ก็อยากจะทำบุญ
ครับ
ทีนี้ท่านเกิดเป็นตระกูลชาวนาไงครับ
ครับ
เป็นกระดุมพีก็คืออยู่ใน
เศรษฐีชาวนา
เศรษฐีชาวนานะครับมีนาเยอะแยะเลยนะครับก็ทำนากันทีนี้ก็อยากจะทำบุญยังไงก็คือตั้งแต่
ครับ ครับผม
ไถนา
ครับ
เริ่มต้นตั้งแต่หว่านกล้า นะฮะจนเริ่มตั้งแต่ดำพอข้าวเริ่มออกรวงนะเป็นข้าวเนี่ยเริ่มเป็นน้ำนม
ครับ ครับ ครับ
นะพอดีเลยช่วงนี้ข้าวกำลังเป็นน้ำนมเลยเหมาะที่จะทำเป็นข้าวยาคูนะฮะท่านก็เลยคิดว่าเนี่ยจะเอาข้าวขณะมาแกะเอาน้ำที่เป็นยังเป็นน้ำนมอยู่เนี่ย
อืม ครับ โอ้แสดงว่าเม็ดข้าวใหญ่นะครับ
อ้าวข้าวยุคนั้นไม่ใช่เหมือนเม็ดเล็กๆอย่างยุคเราแน่นอนพระอาจารย์
ครับผม ครับอืม
ครับต้องใหญ่แน่นอนครับเพราะยุคนั้นยังเป็นยุคเจริญอยู่
ครับ
นะครับ ทีนี้ก็กล่าวว่าจะเอา น้ำนมในน้ำข้าวเนี่ยครับมาทำเป็นข้าวยาคูถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พระสงฆ์สาวกทั้งหมดนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยปรึกษากับน้องชายครับอาจารย์แต่ว่าน้องชายยังไม่ศรัทธา นะครับจุดน้องจุลการเนี่ยยังไม่ศรัทธาเหมือนพี่ชาย
อืมครับผม ครับ
ก็เลยบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยเห็นด้วย จนแล้วจนรอดพี่ชายก็ด้วยความที่อธิษฐานอยากคิดแล้วต้องทำเลยฮะ
ครับ
ช้าไม่ได้บุญเรื่องบุญช้าไม่ได้ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันน้องชายเราแบ่งนากัน
ครับ
นะแบ่งกันคนละครึ่งส่วนของใครของมัน
ครับ อ๋อ
จะได้ทำอะไรได้สะดวก
ครับผม
นะครับก็เลยแบ่งกันคนละครึ่งกับน้องชายส่วนนาครึ่งตัวเองก็เอาข้าวเนี่ยตั้งแต่ข้าวเกิดเป็นน้ำนมนะครับ
ครับ
เกิดเป็นรวงก็เอามาทำเป็นข้าวเม่าจนกระทั่งข้าวสุกข้าวเสร็จจนกระทั่งเก็บเกี่ยวขึ้นยุ้งขึ้นฉางอะไรเสร็จสรรพเนี่ยเอามาทำบุญทุกขั้นตอนเลยถึง9ครั้งนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
9ครั้งนะครับ9ครั้งตั้งแต่เริ่มไถหว่านจนกระทั่งข้าวเติบโตจนกระทั่งเสร็จฮะ
ปรารภเหตุ
ทำบุญ9ครั้ง
ครับผม
9วาระด้วยกัน
โอ้โฮ
ครับ
อย่างงี้ก็ตลอดปีสิครับ
ตลอดปีนะครับจนข้าวนั่นเลยแต่มันมีเหตุอัศจรรย์นะครับอาจารย์ก็คือว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยจุลการก็จะทำหมดเลยนะครับจะไม่เหลือเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยบุญญาฤทธิ์
ครับ
ก็ทำให้ข้าวนั้นเกิดมาเหมือนเดิม
ครับ
นะจากที่เอาตัดเกี่ยวออกมาแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่แล้วก็
อ๋อครับผม
นั่นนะครับ
ครับ
เป็นเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เรื่องบุญญาฤทธิ์เนี่ยอย่าว่าแต่ใน ยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันมาเป็นมานานแล้วในยุคปัจจุบันนี้ก็เคยได้ยินได้ฟังนะครับ
อ๋อครับ ครับผม
เกิดด้วยบุญญาฤทธิ์นะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อนี่น่าสนใจมากเลย ว่าชีวิตท่านเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับบุญอยู่ตลอด ปรารภเหตุอะไรแล้วก็ทำบุญเหมือน
ครับ
บัณฑิตทุกยุคทุกสมัยจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นอย่างนั้นครับ
ก็ถ้าพูดถึงว่าการทำนาเนี่ยเขาต้องเตรียมกัน ทุกขั้นตอนเนี่ย หลายขั้นตอนด้วยกัน แต่ท่านก็อาศัยว่าทุกขั้นตอนที่เตรียมจะทำนาเนี่ยก็คือปรารภเหตุแล้วก็ทำบุญ
ครับ
ปรารภเหตุอะไรก็ทำบุญ
ครับ
นี่คือบัณฑิตใช่ไหมครับ
ครับผม
ในยุคสมัยนี้เราก็สามารถ นำมาปฏิบัตินำมาเป็นตัวอย่างได้ จะขึ้นบ้านใหม่จะวันเกิดวันอะไรหรือแม้กระทั่ง ตื่นขึ้นมาแล้วนึกอะไรไม่ออกทำบุญดีกว่า
ครับ
อย่างนี้ ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตะนะครับท่านก็ให้
ครับ
สอนไว้เลยว่าเช้าใดยังไม่ได้ทำทาน
ครับ
ใช่ไหมอย่าเพิ่งทานข้าว
ครับผม
นั่นหมายความว่าตื่นมาก็ทำบุญกันก่อน
ครับผมก่อนจะไปทำธุรกิจครับ
นะครับนั่นก็คือ นั่นแหละครับนะฮะ เช้าใดยังไม่ได้ทำทานก็อย่าเพิ่งทานข้าวนะครับส่วนศีลก็เช้าใดยังไม่ได้รักษาศีลก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน
ครับผม อ๋อครับผม
อย่างนั้นเป็นต้นนะครับคืนไหนยังไม่ได้นั่งสมาธิเจริญภาวนาก็อย่าเพิ่งนอน
ครับผม
อันนั้นคือเอามาปรับใช้นั่นคือนั่นแหละครับสร้างบารมีแม้แต่ในยุคสมัยของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือในชาติปัจจุบันของท่านนะครับที่ท่านเป็นสำเร็จเป็นพระอัญญาโกณฑัญญะนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ท่านก็มีคุณูปการกับพระพุทธศาสนาของเรามากครับเพราะท่านได้ชื่อว่าเป็นพี่ใหญ่
ครับ
นะครับในเป็นพี่เป็นประธานสงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะท่านบวชก่อนแล้วก็เป็นพระอรหันต์เป็นพระมหาเถระด้วย
ครับ ครับผม ครับ
ท่านก็มี คุณูปการในด้านเป็นต้นแบบของพระน้องๆครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็เป็นพระมหาเถระซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ในช่วงบั้นปลายที่ท่านจะปรินิพพานท่านก็ได้มาทูล ลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้หอบไปที่ป่าหิมพานต์ครับอาจารย์
ครับผม อืมครับ
เสร็จแล้วก็อยู่ที่นั่นแหละโดยมี เทวดาคอยมาใส่บาตร
อ๋อเหรอครับ
นะครับเพราะว่าท่านทำบุญให้ผ้าให้น้ำให้ข้าวมาทุกภพทุกชาติให้มาเยอะครับอาจารย์เพราะฉะนั้น
ครับ
จุดเด่นของท่านอย่างหนึ่งก็คือท่านจะไม่อดเรื่องอาหาร
อ๋ออยู่ในป่าก็มีเทวดา
นะท่านจะ มีเทวดามาใส่บาตรครับแล้วก็มีฝูงช้างฉัตรทันนะฮะมาคอย
ใช่ไหมครับครับผม อุปถาก
ดูแลอุปถากอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับท่านจะมีบุญอย่างนั้นและท่านก็
ครับ
ปรินิพพาน
ครับที่นั่นนั่นเอง
ครับ ที่นั่นนั่นเองครับผม
และสุดท้ายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไป ประชุมเพลิงใช่ไหมครับ
ประชุมเพลิงแล้วครับ
ช่วงสุดท้ายก็ถือว่าท่านได้ ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับเป็นพระมหาเถระที่ มีความเมตตาแล้วก็ได้ช่วยสั่งสอนลูกศิษย์เยอะแยะเหมือนกัน แต่ว่าตอนท้ายๆท่านก็ได้ปลีกวิเวก
ปลีกวิเวกอยู่ป่า
ไปอยู่ป่าใช่ไหมครับ
หิมพานต์ครับผม
ก็เห็นว่ามีสาเหตุเพราะว่าท่าน ไม่ต้องการให้พระอัครสาวกทั้งสองเนี่ยลำบากใจ เวลาเห็นท่านต้องทำความเคารพนะครับ
อืม
ท่านจะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องมาเกรงใจไม่ต้องมาขออนุญาตอะไรท่าน
ครับ ครับผม
ท่านก็ได้หลีกไปอยู่ป่า ก็ถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งซึ่ง น่าเลื่อมใสมากๆทีเดียว ฉะนั้นวันนี้เราได้ฟังประวัติของพระมหาเถระซึ่ง มีคุณต่อพระพุทธศาสนาอย่างมาก แต่วันพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกซึ่งพรุ่งนี้ก็ถือว่าสำคัญ
ครับ
นะครับซึ่ง จะเป็นรูปไหนและประวัติท่านจะน่าสนใจยังไงญาติโยมก็ต้องติดตามทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวจะเปิดช่องอื่น ไม่มีอาตมาภาพทั้งสองรูปก็คงต้อง ยุติธรรมีกถาแต่เพียงเท่านี้ ติดตามรายการธรรมศึกษาได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอเจริญพร
ขอเจริญพร
เอาละค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าพระอัญญาโกณฑัญญะก็คือพราหมณ์1ใน8คนที่เป็นผู้ทำนายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต และพระอัญญาโกณฑัญญะนี้ก็คือพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็มีธรรมะดีๆจากคุณครูไม่ใหญ่มาฝากกันเช่นเคยค่ะ สมาธิเป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ